สวัสดีค่ะ หนูนุ้ยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูรถ Wildtrak ยก 5 คันนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Ford Ranger Wildtrak ขับ4 Bi-Turbo ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,268,000 บาท คันนี้ได้ อะไรไปบ้าง เดี๋ยวนุ้ยจะพามาดูทีละจุดเลย มาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะลืมบอกไปคันนี้นะคะ สีเดิมจะเป็นสีบลอนด์นะคะ ลูกค้าสั่งทำสีพิเศษนะคะ ก็จัดให้ wrap สีให้เป็นสีส้มแบบนี้ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้านี่เลยค่ะ ติดกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะคะ พร้อมห่วงแดงโอเมก้าให้แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอก มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ด้านบนนะคะ เสริมความหล่อนะคะ ด้วยสกู๊ปนะคะ ทรง FITT นะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ตัดดำด้านในแบบนี้ เป็นรูปม้าสีส้ม เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็ติดมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าทรง RAPTOR นะคะ FORD Ford เป็นสีดำตัดขอบส้มให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็มาดูไฟกันบ้างนะคะ ก็ติดครอบไฟหน้าสีดำด้านให้นะคะ แล้วก็เพิ่มไฟหน้าแบบมัสแตงเต็มระบบให้นะคะ มีไฟ 3 step พร้อม daylight นะคะ และที่สำคัญเพิ่มตาไฟสีฟ้าให้แบบนี้ด้วยค่ะ ดูหล่อมากๆเลย แล้วก็มาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะติดคิ้วล้อนะคะ เป็นแบบฟันเฟืองนะคะ สีดำด้านขนาด 9 นิ้วด้วยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มาดูด้านล่างนะคะ แบบนี้เลยนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นล้อแม็กนั่นเองนะคะ ลูกค้า request มาเลยนะคะ อยากได้เป็นล้อแม็กขอบ 20 ก็จัดให้นะคะ เลือกเป็นลายมาเวลนะคะ สีทองแบบนี้เลยนะคะ ขอบดำนะคะ ยางจะเป็นโอตานินะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 35 x 12.5 R20 นะคะ แล้วก็คันนี้ยก 5 ด้วยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ เดี๋ยวนี้จะพามาดูนะคะว่าทำอะไรบ้างนะคะ นี่เลยก็จะมาเริ่มกันที่ในส่วนของตัวโช้คนะคะ ก็จะใส่โช้คเป็นของ Profender นะคะ แล้วก็มี sub tank แยกให้ด้วยนะคะ สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับด้วยกันเลยนะคะ ก็จะเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ลูกค้าอยากได้ระดับไหนนะคะ ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็เสริมด้วยคอม้าแบบนี้ด้วยค่ะ นี่เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยก 5 นะคะ เราจะต้องเสริมคานนะคะ นี่เลยค่ะ สีฟ้าๆแบบนี้นะคะ จะเป็นคานนะคะ จะเป็นของ Unicorn Gen 3 นะคะ ก็จะเพิ่มความสูงให้กับตัวรถนะคะ เพราะว่ารถยก 5 ก็ต้องใส่คานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดกันแคลงสีแดงแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ดูสวยมากๆเลย แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะคะ นี่เลยลายแบบนี้ก็เป็นสติกเกอร์นั่นเองนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นลายนี้เลยนะคะ ก็จัดให้ดูเข้ากับสีของรถมากๆเลยค่ะ แล้วก็ติดเบ้ากันรอยประตูให้นะคะ ติดกันสาดให้เรียบร้อยค่ะ มาที่ด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะ จะเสริมความหล่อนะคะ ด้านท้ายรถนะคะ ด้วยไฟท้ายรมดำแบบปีกผีเสื้อให้แบบนี้เลยนะคะ จะมีไฟ LED นะคะ พร้อมเดินเส้นสายแบบนี้นะคะ ด้วยไฟเลี้ยวนะคะ เหมือนปีกผีเสื้อเลยนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็สติกเกอร์นี่เราติดให้รอบคันเลยนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็นี่เลยค่ะ ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กนะคะ เป็นของ Hamer ให้ด้วยพร้อมห่วงแดงแบบนี้ให้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานลากจูงได้ค่ะ คันนี้หล่อสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนุ้ยจะพาทุกคนนะคะ มาดูภายในค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาทุกคนนะคะ มาดูภายในรถของรุ่นนี้กันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนสังเกตใช่ไหมคะว่านุ้ยจะขึ้นยังไง เดี๋ยวนุ้ยจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ว่าวิธีการขึ้นยังไงนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะติดตั้งบันไดไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นของ E Board นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟส่องพื้นให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็วิธีการปิดนะคะ นี่เลยค่ะ เราปิดบันไดก็จะพับเก็บให้แบบนี้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ภายในของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ สปอร์ตมากๆนะคะ แล้วก็เดินเส้นนะคะ เดินเส้นด้ายเป็นสีส้มให้แบบนี้เลยค่ะ และเบาะก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีระบบมัลติฟังก์ชันต่างๆนะคะ ด้านในหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ให้ด้วยนะคะ ไฟเปิดปิดไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้ให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลย เรียกว่าคันนี้นะคะแต่งออกมาเท่และหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบแต่งเป็นแนวนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อทักนุ้ยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0849086556 นะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาที่เพจก็ได้นะคะ เพจ Ford Pro สุดแรงบายหนูนุ้ยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนุ้ยด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆชุดแต่งเท่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกัน เดี๋ยวนุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ